คาถาบูชาพระแม่อักคีนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะ นาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอ,อนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองโอมสีมหาเทวีพระแม่อักีสาธุการ โอมสีมหาเทวีพระแม่อักขีสาธุการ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  โอมสีมหาเทวีพระแม่อักขีสาธุการโอมสีมหาเทวีพระแม่อักขีสาธุการ Queen. โอมสีมหาเทวีพระแม่อักขีสาธุการโอมสีมหาเทวีพระแม่อักขีสาธุการ โอมสีมหาเทวีพระแม่อักคีสาธุการ